สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้ ออกมาเจอหน่วยข่อยเต็มต้นเลยจ้ะ เหลืองอลามเลย เด็กสมัยนี้เขากินไม่เป็นกันดอกจ้ะสมัยอ้อเด็กน้อยเนาะ ถึงไหนถึงกันจ้ะ ออกเต็มเลย เลยจ้ะ เต็มต้นเลย ลูกเหลืองหิวลูกเกดกันจ้ะ หากินยากแก นี่จ้ะ อืม อันนี้ไม่ค่อยหวานขมหน่อยนึง นี่นะ หน่อยค่อย ออกมาอยู่หนารีสอร์ทบ้านดินเขาด้วยจ้ะ เขากำลังจะทำ ยังไม่เสร็จเท่าไหร่เลยจ้ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จอ้อจะพามาชม อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารจ้ะ เป็นรถโบราณเนาะ จักรยงจักรยาน กินไปกินมาขมแล้วจ้ะ เด็กรุ่นสมัยนี้ไม่มีใครกินเป็นหรอกจ้ะ มีแต่รุ่นสมัย เด็กยุคเก้าศูนย์เนาะจะรู้จักผลไม้ชนิดนี้จ้ะ มันขมๆมันไม่อร่อยต้นนะ ขมมากเลยจ้ะ เสียดายเขาขมไปเนาะ เดี๋ยวอ้อจะไปมองหาต้นอื่นก่อนจ้ะว่าจะ ต้นไหนจะอร่อยเบิ่ง คลิปนี้อ้อก็ขอลาเพียงแค่นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย